สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันเสาร์ตี้ 9 กรกฎาคม 2565 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวานี้เจ้า ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 41.0 มิลลิเมตร ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวานี้เจ้า อยู่ในช่วง 29-36 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 36.2 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดตากเจ้า ต่อไปเฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก๋ำลังแฮง ตี้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวต๋อนบน และประเทศเวียดนามต๋อนบน ลักษณะจาอี้นะเจ้า จะเยียะหื้อภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนัก และฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตวยเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่เจ้า และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่เช่นกั๋นเจ้า และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนัก และฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ตวยนะเจ้า สามารถติดต๋ามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เน่อเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน